การประชุมกตรมติที่จะออกมาว่าใครจะไปนั่งผู้บัญชาการสตมแทนบิ๊กโจ๊กล่าสุดวันนี้มีความชัดเจนแล้วนะครับนั่นก็คือพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะครับมารับตำแหน่งแทนบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูประวัติของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคนใหม่กันหน่อยครับว่าเส้นทางในแวดวงศรีกากีวงการตำรวจที่ผ่านมาเป็นอย่างไรจนกว่าจะมาเป็นบิ๊กในสตมในวันนี้ติดตามจากรายงานครับ
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงหรือบิ๊กอู๊ดเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 40 หลังจบหลักสูตรที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วเริ่มเข้ารับราชการเป็นตำรวจครั้งแรกเมื่อกว่า 30 ปีก่อนในตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังและย้ายมารับตำแหน่งรองสารวัตรแผนกสายตรวจรถยนต์และรถจักรยานยนต์กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลในปี 2534 จากนั้นก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายเวรผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจในปี 2537 ผ่านไป1ปีก็เข้ารับตำแหน่งสารวัตรปราบปรามที่สภ.โพแก้วจังหวัดนครปฐมซึ่งในปีเดียวกันนี้เองบิ๊กอู๊ดก็ได้ย้ายไปรับตำแหน่งสารวัตรแผนก 3 กองกำกับการ 2 กองปราบปรามก่อนจะขึ้นมารับตำแหน่งรองผู้กำกับการ 2 กองปราบปรามในปี 2542 ต่อมาในปี 2545 บิ๊กอู๊ดได้รับตำแหน่งให้เป็นนายเวรรองผบ.ตร.หลังจากนั้น 2 ปีก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้กำกับการฝ่ายปฏิบัติการที่ 2 ส่วนปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการก่อนจะย้ายมาเป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองปราบปรามในปี 2548 และโยกมารับตำแหน่งผู้กำกับการ 5 กองปราบปรามในปีถัดมา หลังจากนั้นในปี 2550 บิ๊กอู๊ดก็ต้องลงไปรับตำแหน่งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เป็นครั้งแรกโดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้กำกับการสภ.ยี่งอจังหวัดนราธิวาสก่อนจะขึ้นเป็นรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดนราธิวาสในช่วงปลายปีเดียวกัน ซึ่งหลังจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนใต้อยู่นาน 3 ปีก็โยกมาเป็นผู้บังคับการภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนจะได้ย้ายกลับลงมาเป็นรองผู้บังคับการสันติบาล 2 กองบัญชาการตำรวจสันติบาลจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับการกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน และหลังจากนั้นก็ก้าวไปสู่ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และในวาระแต่งตั้งข้าราชการตำรวจประจำปี 2561 บิ๊กอู๊ดก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน บิ๊กอู๊ดถือเป็นนายตำรวจภูธรหลายภาค เป็นตำรวจสันติบาล และตำรวจกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เคยอยู่ ถือว่าเป็นนายตำรวจที่ครบเครื่องนายหนึ่งสำหรับผลงานของบิ๊กอู๊ดที่เป็นที่รู้จัก คือเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าจับกลุ่มผู้พันตึง ผู้ต้องหาฆ่านายปรีณะลีรัตนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร และอีกคดีก็คือเป็นทีมที่เข้าเจรจากับนักร้องดังเสกโลโซ ในคดีครอบครองอาวุธปืนเมื่อต้นปีก่อนนั่นเอง ทีมข่าวเฉพาะกิจนิว18 รายงาน